สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ กำลังอยู่กับตาอ๊อด for fun channel นะครับ พบกันวันนี้อยู่ในช่วงรีวิวบ้านและงานปูนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะได้พามาดูไอเดียบ้านนะครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นหลังคา 4 สเต็ปนะครับ เสาใช้เสาทั้งหมด 20 ต้นนะครับ ตัวบ้านหลังนี้หน้ากว้าง 9 เมตร ลึก 14 เมตร พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 126 ตารางเมตรนะครับ ทุกคนครับ เนื้องานตอนนี้อยู่ที่ยกโครงมุงหลังคาแล้วก็เทคานครับ มาถึงจุดนี้เจ้าบ้านใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ในรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ไปกันเลยครับ ครับนี่ครับทุกท่านครับ วันนี้ได้พามาดูไอเดียบ้านอีกหลังนะครับ บ้านเป็นบ้านทรงโมเดิร์นหลังคา 4 สเต็ปเลยนะครับ ทุกคนครับ ซึ่งตัวบ้านหลังนี้ก็ใช้เสาหลักทั้งหมด 20 ต้นนะครับ บ้านทั้งหลังใช้เสา 20 ต้น เสาบ้านหลัก 12 ต้น แล้วก็ ยื่นออกด้านหน้าอีก 4 ต้น แล้วก็ยื่นไปข้างหลังอีก 4 ต้นนะครับ รวมแล้วก็ 20 ต้นครับ บ้านหลังนี้เป็นทรงโมเดิร์นหลังคา 4 สเต็ปนะครับ ซึ่งตัวบ้านหลักครับ เป็นหลังคา 2 สเต็ปนะครับ ปีกซ้ายสเต็ปหนึ่งแล้วก็ด้านขวาตัวบ้านหลักอีก 1 สเต็ป จากนั้นก็ลดลงมาที่ระเบียงด้านหน้าอีก 1 สเต็ป แล้วก็ยื่นไปข้างหลังนะครับ เพื่ออนาคตต่อไปจะได้ทำเป็นครัวอีก 1 สเต็ป เป็นบ้าน 4 สเต็ปนะครับ ทุกคนครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินเข้าดูข้างในกันครับ เนื้องานตรงจุดนี้อยู่ที่ยกโครงมุงหลังคา เสร็จเรียบร้อยกำลังอยู่ในวันนี้ช่างจะเทคานกันนะครับ ครับให้ได้ทุกคนได้ดูกันครับนี่ครับ เสาบ้านข้างในเป็นตัวบ้านหลักเป็นเสา 6 นิ้วนะครับ ซึ่งมีความยาวเสาอยู่ที่ 4เมตร50นะครับเสาหน้า6นิ้ว4เมตร50นะครับ ใช้เสาในตัวบ้านหลัก12ต้นนะครับแล้วก็ มีเสาระเบียงด้านหน้าครับ ยื่นระเบียงด้านหน้าอีก3เมตร50นะครับ ความยาวของระเบียงนะครับยื่นออกไป3เมตร50แล้วก็ใช้เสาหน้า5นิ้วอีก4ต้นด้านหน้านะครับ ครับนี่ครับเป็นด้านหน้าแล้วก็ ครับให้ทุกคนได้ดูด้านหลังนะครับเสาด้านหลัง ครับ ก็4ต้นนะครับ ใช้สำหรับทำห้องครัวห้องน้ำต่อไปในอนาคตนะครับ ครับให้ทุกคนได้ดูกันครับ งบประมาณในการ ซื้อเสานะครับตรงนี้อยู่ที่เสาบ้านหลักหน้า6อยู่ที่ 17,000 แล้วก็เสาลูกอีก8ต้น อยู่ที่ 6,000 นะครับก็รวมค่าเสาก็อยู่ที่ 23,000 นะครับทุกคนครับ ครับให้ดู โครงหลังคากันครับ ครับนี่ครับโครงหลังคาด้านบนนะครับ ซึ่งเดินโครงหลังคาด้วยเหล็ก4นิ้วคูณ2นิ้วนะครับเหล็กอเส นะครับเป็นเหล็ก4นิ้วคูณ2นิ้ว ครับแล้วก็จันทันเป็นเหล็ก3นิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับทุกคนครับ แล้วก็แปรเป็นแปรขนาด2นิ้วคูณ1นิ้วครับ ครับเดี๋ยวจะได้พาทุกคนเข้าไปดูแล้วก็มุงด้วยแผ่นอลูซิงค์เป็นสีม่วงนะครับ เจ้าบ้านเลือกสีม่วงนะครับ สีธนาคารไทยพาณิชย์เลยครับครับให้ได้ดูกันครับที่ด้านในนะครับ ครับในส่วนของโครงเหล็กก็ ใช้จ่ายไป 70,000 นะครับ แล้วก็แผ่นหลังคาแล้วก็ สีข้างแล้วก็สีหน้า 80,000 นะครับรวมแล้ว ในส่วนนั้นคือ 150,000นะครับในส่วนโครงเหล็กมุงหลังคาแล้วก็ แผ่นหลังคานะครับ 150,000 บวกค่าเสาเมื่อกี้เข้าไป 23,000 ก็ เข้าไป 170,000 นะครับ นี่ครับในงบประมาณค่าของส่วนนี้นะครับทุกคนครับ ครับแล้วก็ ในส่วนของค่าช่างนะครับตรงนี้ ช่างคิดราคาแบบญาติมิตรนะครับ คิดราคาเหมาครับยกโครงมุงหลังคา อยู่ที่ 65,000 นะครับซึ่งบ้านหลังนี้อาจลืมบอกไปนะครับเป็นทีมงานของช่างหมูนะครับ ช่างหมูรับสร้างบ้านนะครับ ซึ่ง ท่านที่อยู่ละแวกใกล้เคียงก็สามารถโทรติดต่อ นะครับสำหรับท่านที่มีงานปูนงานบ้านครับติดต่อช่างหมูได้นะครับเบอร์โทร 082-863-3441 นะครับติดต่อช่างได้นะครับมีงานบ้านงานปูน ครับราคาย่อมเยานะครับ ครับนี่ครับให้ได้ดู การทำงานของช่างนะครับนี่ครับวันนี้จะเทคานกันครับ เป็นคานขนาด20 คูณ 50นะครับ ในส่วนค่าแรงของการเทคานก็ ถ้าคานขนาดนี้ก็จะอยู่กันที่ประมาณเมตรละคิดเป็นเมตรละนะครับเมตรละ120 บาทนะครับ ซึ่งราคาก็ขึ้นอยู่กับขนาดของ เนื้องานนะครับอยู่ที่ หน้างานว่าต้องใช้สเปคเท่าไหร่นะครับมีถูกมีแพงแล้วแต่ขนาดของงานนะครับ ครับให้ทุกคนได้ดูกันในส่วนของเนื้องาน ในส่วนของการเทคานนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังรอรถปูนเข้ามานะครับ ครับนี่ครับให้ทุกคนได้ดูเป็นหนึ่งไอเดียนะครับในการตัดสินใจในการทำบ้านนะครับ บ้านหลังนี้พื้นที่126 ตารางเมตรนะครับ กว้าง 9 เมตร ลึก 14 เมตร ใช้เสาทั้งหมด 20 ต้นนะครับ ค่าเสา 23,000 ค่าเหล็กโครงหลังคา 70,000 นะครับค่าแผ่นแล้วก็ ค่าไม้ปิดสีข้าง 80,000 นะครับแล้วก็รวมค่าช่าง 65,000 ครับก็ปาเข้าไป 200,000 กว่าบาทนะครับทุกคนครับ ครับกว้างขวางมากครับบ้านหลังนี้อยู่ที่บ้าน ดอนหวายอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับทุกท่านครับ ครับให้ได้ดูได้เป็นไอเดียนะครับเป็นความรู้ ครับเพื่อที่ จะนำไปใช้หรือว่าช่วยในการตัดสินใจในการทำบ้านนะครับ ครับนี่ครับ ให้ได้ดูกันครับอลูซิงค์ สีม่วงนะครับเบอร์30เบอร์3 เบอร์ 3.3 นะครับอลูซิงค์ เป็นอลูซิงค์สีนะครับ ครับเจ้าบ้านเลือกเองนะครับตรงนี้ครับ ครับนี่ครับใหญ่โตมากครับสวยงามครับ เดี๋ยวจะลองขยับออกมาด้านนอกให้ ทุกท่านได้ดู ความสวยงามนะครับของโครงหลังคากันครับ เป็นหลังคา4 สเต็ปนะครับทุกท่านครับ ตัวบ้านหลัก ก็เป็น2 สเต็ปนะครับซ้ายขวาแล้วก็ สเต็ปที่3ก็เป็นระเบียงหน้าบ้านแล้วก็สเต็ปที่4ก็ลดระดับลงไปที่ห้องครัวด้านหลังนะครับ ครับในงบ 200,000 กว่านะครับ ค่าเสา 23,000 ค่าโครงหลังคาแล้วก็ค่าแผ่น 150,000 ครับก็เป็น 170,000 ค่าช่างอีก 65,000 นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 230,000 นะครับทุกคนครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่การติดตามรับชมนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ถ้ามีความคืบหน้าอะไรยังไงต่อไปเดี๋ยว ทางเราก็จะนำเสนอ ทุกท่านให้ได้ดูกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับครับไว้พบกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ